นี่ grip tape เก่าผม มันเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะสอนเปลี่ยน grip tape นะครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยคือ สวัสดีครับ อยู่ในรายการวรกชน WinRockeR Channel นะครับ ตอนนี้เราจะมาเปลี่ยน grip tape แบบ custom ซึ่งเร็วมากเพราะว่าวันนี้ผมเจ็บขานะครับ ก็เลยเล่นไม่ได้ เพราะฉะนั้นหาอะไรทำนะครับ เจ็บขาถึงขนาดไหนนะครับ ก็ไม้ค้ำอยู่ในรถแต่ถามว่ายืนได้ไหมมันก็ยังยืนได้แหละ แต่ตอนนี้นะครับ grip tape ของผมอันเก่าเนี่ยมันค่อนข้างจะเก่าแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาปลดเกษียณเดี๋ยวให้ดูก่อนว่ามันเก่าขนาดไหนถอดน็อตตัวนี้แป๊บ ทั้ง grip tape เก่านะครับแล้วก็ deck ก็จะหักแล้ว เพราะฉะนั้น นี่ grip tape เก่าผม มันเก่าแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้นะครับเราก็จะสอนเปลี่ยน grip tape นะครับ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยคือต้องเอาน็อตออกจาก truck ก่อน อีกด้านหนึ่งมันจะเป็นน็อตใช่ไหมเราก็เอาไขควงที่มากับ Skate Two อ่ะไอตัวเนี้ยเสียบไว้เสียบไว้ตรงนี้แต่ผมใช้แบบนี้เพราะมันเร็วกว่า เสียบอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เอา อันนี้เขาเรียกว่าอะไรประแจประแจเบอร์สิบใช่ จับไว้นะครับ แล้วเราก็หมุน อันนี้คือสำหรับ water bowl นะครับ จับไว้ด้านนึง แล้วก็หมุนอีกด้านนึง แบบนั้นเอาหมุนออกไปเรื่อยๆ ยิ่งมีตัวกอกแกกนะครับ มันก็จะเร็วขึ้น เรื่องงานรายยามดีครับ จริงๆผมอยากเปลี่ยน grip tape มาพักใหญ่ๆแล้ว แต่แค่แบบว่ามันเปลี่ยนไม่ได้ เพราะว่าเปลี่ยนครั้งหนึ่งเนี่ยมันจะต้องมีคลิปใช่ไหมไม่งั้นมันก็ไม่คุ้ม เปลี่ยน grip tape เป็นเรื่องเล็กครับในคลิปนี้ แต่การ custom grip tape แบบเก่านั่นแหละเรื่องใหญ่ ว่าเราจะออกแบบไอเดียยังไง เอ้ยพี่ไม่มีคัตเตอร์ว่ะ แต่ไม่มีคัตเตอร์ก็ตัดไม่ได้นะ
เอาละเป็นไงบ้างครับ
ยังอยู่ ตอนนี้อยู่ที่ไทยวัสดุนะครับ ก็เราได้มาแล้วนะครับ ของที่เราซื้อมานะครับ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู มี Air Air Freshener ครับ Air Air Freshener แล้วก็มีฟุตเหล็กครับ ฟุตเหล็ก ฟุตเหล็ก แล้วก็มีเอ่อกระเทปใสครับ แล้วก็มีคัตเตอร์ครับ แล้วก็อันสุดท้ายคือเวนอมนั่นเอง เวนอมนะครับ อันนี้จริงๆมันก็คือกาวกาวร้อนธรรมดานะครับ แต่ที่เราพูดเพราะว่ามันเอาไว้ซ่อมรองเท้าได้นี่นี่นี่ถ้าผมขาดผมต้องใส่เวนอมแทนแล้วเพราะว่าก็ต้องเข้าใจนะครับ คือรองเท้าเราซื้อมาเท่นะครับ ไม่ว่าจะแพงแค่ไหนนะครับ ขอแค่เท่อะเล่นสเก็ตอะสนุกโคตร ได้อะแล้วก็น็อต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 ออกมาให้หมดก่อนนะครับน็อตเขียงจะเปลี่ยนน็อตเขียงด้วยตัวใหม่แน่นกว่าเดิมพี่เพิ่งไปซื้อมามิก
อ๋อถ่ายอยู่ปะ
คูได้พี่
อ๋อไม่อันเนี้ยมันจะแก้ยังไงมันแบบไม่เด้งแล้วอะ
ไม่เด้งเลยเหรอพี่
เนี่ย
อันนี้ของใครอ่ะ ลองได้ไหม
ไม่เด้งเลย
ได้ไม่ใช่สปริงไงพี่นั่นนะสปริงขาดเปล่า
แต่ว่ามันก็เล่นได้นะเล่นไปก่อนแล้วกันเนาะ
มันก็เล่นได้พี่แต่แค่มันจะยากกว่าเพราะว่ามันเหมือน manual นะพี่โอ๊ต
อ๋อ
ใช่มันก็เลยจะยากกว่าย้ำนะครับเอาน็อตออกทุกตัวที่อยู่บนบอร์ดเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเปลี่ยน grip tape ของเราแล้วที่สำคัญเลยตอนเอา grip tape ออกมารอลุ้นกันว่าจะมีคราบกาวหรือเปล่า วิธีการเอาออกนะครับ คือเรามาดูมุมตรงนี้ส่วนที่แบบเคยขาดไปแล้วนะครับให้เราเอานิ้วแคะๆได้เลย นี่เขียงใครรอขายนะครับตอนนี้ก็จริงๆยังไม่ต้องทักเพจมาก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวถ้าติดตามในเพจไว้ครับไม่รู้ว่าจะทำขายเมื่อไหร่เหมือนกันด้วยไม้เปิดไปหน่อยนึง
เราว่ามันหลวมไปนิดนึงอ่ะ
ก็เลยซื้อใหม่ซะเลย
หรือว่า หรือว่าเป็นปกติอยู่แล้วอย่างนี้
โอ้แน่นๆแล้วนะ เอ้ยแต่ตัวนี้จะหลุดแล้วนะ เออตัวนี้เกือบหลุดแล้วเกือบแล้ว
อ๋อแสดงว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับด้านหน้านะสิใช่ปะ
โอ้เกือบแล้วเมื่อกี้ผมไปจับแล้วหลุดแน่ๆเมื่อกี้คือแบบ
เออเราว่ามันยวบมากเลยอ่ะ
โอ้โห
แล้วส่วนตัวหนังสือนี้ต้องตัดป่ะเนี่ยตัดแปะเหรอ
ใช่พี่ผมตัดแผ่นแปะทั้งแผ่นทั้งเอ้ยทั้งแผ่นเลยวะแปะทั้งแผ่นแปะทั้งแผ่น ผมตัดแปะทั้งแผ่นเลยพี่ผมใส่ข้าวต้มอยู่แล้วอือหือ
สีเลยนะ
ไม้ใหม่กิบทุกคนนี่คือน้องจ๊อบนะครับรวยมากรวยมากน้องจ๊อบแบบรวยแบบไม่เคยเห็นใครรวยขนาดนี้มาก่อนนะงงปะเจ้าของสวนอะรายได้เดือนละประมาณแบบ สองจุดเจ็ด พันล้านอะก็ลองคิดดูแล้วกันรวยเกิน <laughs> แต่ก็เนี่ยนะครับเจ้าของสวนราคาพันล้านนะครับกำลังนั่งเช็ดบอร์ดให้ผมอยู่
รับจ็อบรับจ็อบ
รับจ็อบระหว่างนี้นะครับเราก็จะมาตัด Grizzly grip tape ใหม่ของเรา ลายที่คิดไว้ในหัวเหรอยังไม่ได้คิดไปเลย แต่ที่แน่ๆเราต้องเอาคำว่า Grizzly ไว้ตรงนี้เนาะ เฮ้ยอยากได้โต๊ะจ็อบอ่ะ
เคลื่อนย้ายทรัพยากรไหมเดี๋ยวไปยกมาให้
จริงป่ะเห็นไหมครับผมบอกแล้วครับเจ้าของสวน สองพัน ล้านยังต้องยกโต๊ะมาให้ผมเพื่อตัด grip tape อะครับทุกคนกินทั้งวัน เราจะตัดลายยังไงที่ผมคิดไว้นะแบบไหนวะเออยังไงโอ้ใช่ อย่างนั้นเลยมันอย่างนั้นเลยมันอย่างนั้นเลย คือตรงนี้มิกอย่าลืมนะครับนี่สติกเกอร์หัดเจลนะครับแต่ของผมมันลอกไปหน่อยนึงแล้วนะครับแล้วจะมีสติกเกอร์ขึ้นให้นะครับ ใครสนใจก็ทักไปที่เพจไอซ์ธนพลได้นะครับเป็น support ติ๊กเกอร์
กูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบ drip สัตว์และกูน่ะคำพี่น้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัตว์ I just wanna know tell me your พิกัดไอ้สัตว์ I'm going all time มึงเป็นมิตรสัตว์กูอาจจะมีกันน้อยแต่กูไม่ลอกกัดส่วนมึงอะมีกันเยอะแต่กูไม่เห็นมีเลยสัตว์อาจจะมีกันน้อยแต่กูพันร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มึงบอกมีกันเยอะแต่กูไม่เคยเห็นเลยสัตว์ Love someone มัน Mary Jane but she got let me away I'm getting up like she the way you tell me bamboo เกเร I'm getting up like me the way I'm apologize I'm a whole okay gonna tell you what you go pit way say anyone what you know.
ครับตอนนี้ก็ได้เวลาตัดออกกันแล้วนะครับผม นี่ปกติการตัด grip tape นะครับมันจะเหงามากแต่ครั้งนี้เราไม่เหงาเลยครับเรามีนี่สองคนนี้นะครับคุยถึงเรื่องดีๆทั้งนั้น ดีๆทั้งนั้น
ผมคนดี
<laughs>
ดูหน้าก็รู้แล้วผมชอบเข้าวัดสมุทร
What's up แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราเหล็กมาลูบขอบนะครับ กรรไกรดีกว่า นี่ นี่เอารูปแบบนี้นะครับเพื่อให้เพื่อเห็นเส้น
กูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบ drip สัตว์และกูนะคำไม่น้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัตว์ I just wanna know tell me your pick ไอ้สัตว์
เอ อสปอนเซอร์ ถ้าถ้าได้แผ่นใหม่ใน grip tape นี้ปล่อยเลย
I'm going
หลังจากนั้นนะครับ ให้เรา เอาคัตเตอร์ตัดตรงมุมนี้เดี๋ยวให้เดี๋ยวจะชี้ดูก่อนคือถ้ามีตรงนี้ก็มุมนี้มุมนี้แล้วก็มุมนี้แล้วก็มุมนี้ขอบขอบขอบนะครับ อ่ะ ลงอย่างนี้ ปึ๊บ
พี่ที่เธอมีโหเยอะพอ I'm on the way พลังเต็มร้อยกูอาจจะตัวเล็กแต่จำวัยรุ่นกูใน heavyweight แต่แฟนมึงรักกูเลยทักกูมาอยู่ everyday แต่พอจริงจังด้วยจริงจังมักจะเจอข้าเทเอ้ยกูไม่น่าไป pay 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 ขอแค่เธอไม่ no way I need to ฟังว่า okay listen all ที่กู say มึงคงลองว่า oh yeah keep it real เลย baby ที่กูพูดกู say ดีที่กูดูคือ โอ จี and my name is I C yeah. Hey today I'm pray to God ภาวนาทุกคืนโดยประโยคขอร้องที่กูทำที่กูร้องนี่ก็เพื่อพี่น้องและที่ท้องแทบตากูนี้เพื่อไรน้องกูน่ะมากับแก๊งกูมาแบบ drip สัตว์และกูน่ะคำไม่น้อยมึงควรจะรู้จักไอ้สัตว์
คือของดี อย่าลืมนะครับพอเราเปลี่ยน grip tape เสร็จนะครับให้เรามาเจาะรูหารูที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็เอาอะไรยาวๆนะครับทิ่มมันลงไป อ่าเจาะรู แล้วก็เจาะรูอีกทีนึง อืม โคตรฟิน ก่อนครับคลิปนี้เราตัดเสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมี insert grip tape ให้นะครับผมสำหรับใครที่ดูในคลิปนี้นะครับขอบคุณช่างจ๊อบด้วยนะครับนี่คือช่างจ๊อบ <laughs> คนนี้โสดนะครับหน้ากล้องคือโสดโอเคคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับใครอยากได้แผ่นดีแผ่นเด้งแผ่นดีแบรนด์ไทยแผ่นอะไรโคตรดี S Project อย่าลืมนะครับฝาก S Project ไว้ด้วยนะครับใครหา truck หา surf นะครับเข้าไปได้เลยส่วนคลิปนี้มีประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับใครสนใจสติ๊กเกอร์นะครับเข้าไปที่แฟนเพจไอธนพลเซิร์ฟสเก็ตได้เลยนะครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้แล้วกันอย่าลืมกดไลค์ subscribe และแชร์ด้วยนะเจอกันคลิปหน้า See you. Peace.